คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ครับผมครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลล์นะพี่น้องเนาะอ่ามาพอพี่พอน้องแรงของวันที่ วันที่อะไรละมื้อนี้ฮะ วันที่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  อ่าวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง นะครับโอ้บ่ได้มาพอพี่พี่น้องหลายมื้อเด้พี่น้องยากพี่น้องนะครับเพราะว่าอ่าหนาให้หนาหน้าเนาะช่วงนี้เนาะนะครับก็อ่าต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนช่องเฮากันแล้วกันนะผู้เพิ่นติดตามประจำประจำต้องขออภัยนะครับอ่าขออภัยหลายขออภัยยางห้องกันแล้วกันอ่าผมก็พยายามนะครับพยายามสิอ่าหาเวลานะครับมาทักทายกับพี่กับน้องมาอ่าอัด คลิปลงกันแล้วกันนะครับเนาะพยายามให้เต็มที่นะครับอย่างไรก็ต้องขออภัยบางเทื่อบางที่อาจสิช้าแน่เร็วแน่เนาะหาเทื่ออาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็บ่ส่งมาให้จังซี่นะครับอ่าเพราะว่าอาจอาจสิ ว่าจังได๋เลยเฮ้ยบ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บางเทื่อบางที่เพิ่นก็คำนวณบ่ทันแล้วจังซี่นะครับก็เลยอ่าต้องช้าแน่นิดนึงนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมนะครับขอผู้ละแรงใจขอผู้ละหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอผู้ละไลค์ขอผู้ละแชร์อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามให้น้ำแน่เนาะครับเนาะขอบพระคุณดวงนากันแล้วกันขอบพระคุณเพื่อนๆเราเฮ้ยบ่แม่นขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆคนนะครับ อ่าอีพ่ออีแม่เฮาก็ได้เนาะนะครับเขามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ด้วยนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเนาะ เอามื้อนี้ได้แนวทางของผู้ใดนะครับได้แนวทางของมะยมแดงนำโชค นะครับ แนวทางของมะยมแดงนำโชคใส่นอสถิติงก่อนเนาะ ผมกับเริ่มสิได้ไปทำลายอีกแล้วพี่น้องมันหลายหลายเขาหลายเขาพี่น้อง <laughs> นะครับคือว่าเนาะอ่า วันใดบ่ได้บ่ทำลายมันก็มันก็ สะสมหลายมันก็โอ้บ่ไหวพี่น้องหาเทื่อก็ได้ นะครับ มันเต็มมากอกไม่แก่อยู่แล้วเฮ็ดจังได๋มันหลายอุบาทสำหรับผมว่านะครับ นี่ครับคือแนวทางของมะยมแดงนำโชคงวดที่ผ่านมานะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าสิหลุดไปนะครับ รู้สึกว่าจะหลุดไปนะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันก็มีเข้ามีหลุดคือผมว่านะครับ อ่ามีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้องสถิติแต่ละสถิติ นะครับอ่า ก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะบ่บ่ได้ว่ามันสิเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ อ่า อ่าบางงวดเพิ่นก็เข้าดีนะครับบางงวดก็หลุดนะครับก็เป็นธรรมดาพี่น้องนะครับเป็นธรรมดานี่คือสถิติสถิติงวดก่อนนะพี่น้องเนาะเอางวดนี้ว่าจากใดพี่น้องนะครับก็มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับมาดูกันแล้วกันเด้อครับเด้อ ขออภัยพี่น้องเบิ่งอยู่โทรศัพท์เครื่องนึงมันบ่แม่นมันมันมันอยู่เครื่องนั้นผมไลฟ์เอ่อถ่ายสดๆเนาะเอ้ยมันอยู่ในเครื่องที่ผมเอ่อกำลัง อ่าบันทึกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขออนุญาตเขียนข้างนอกเด้อพี่น้องเด้ออ่า ขออนุญาตเขียนข้างนอกก็แล้วกันนะครับ อ่า <coughs> มะยมแดงนำโชค สิบหกกค หกเจ็ด วิ่ง เด่น สามตัว อ่ะนะครับ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวนะครับเด้อแล้วก็คือบ่แล้วปานใดนะครับ บ่แล้วคักปานใดนะพี่น้องอ่ะ โอเคนะครับเนาะ อ่ะย้ำนะครับขอ <coughs> ย้ำนิดนึงนะครับอ่าสำหรับอ่าทางช่องเฮาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อไม่การันไม่การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับจะได้กะใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับวิ่งไปที่เก้ากับศูนย์ครับ เด่นคือเก้า นะครับเด่นคือเก้า จับชุดได้ที่ เจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้านะครับ เอาศูนย์เก้านี่ตรงกับ เจคำนวณแม่นเด้นะครับเอ่อมีมีมีของเจคำนวณกับก็มีอยู่รู้สึกว่า อ่าจะเป็นศูนย์เก้านี่แหละนะครับ อ่ามายมแดงนำโชคเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ้งนะครับอ่าดูดูดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้ด้วยเด้อพี่น้องนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้นำนะเพราะว่าอ่าเพื่อเพื่อให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ อาจะได้กันเน้นในยึดเน้นย้ำอีกเทื่อนึงนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบอกการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดด้วยครับเด้อเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางมักกะจังจัดนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอ่า เพิ่นให้มาที่เก้ากับศูนย์นะครับเด่นที่เก้ากับศูนย์นะครับ เด่นที่เก้ากับศูนย์พี่น้อง นะครับก็ โอ้พี่น้องเด่นที่เก้ากับศูนย์ นะครับ เด่นที่สุดวิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์เด่นคือเก้านะครับเด่นคือเก้านะครับจับชุดได้ที่เจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้านะครับ อ่า อ่าสามตัวให้ที่ห้าศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้านะครับมะยมแดงนำโชคนะครับเด้อ อาจัดไปพี่น้องจัดไปนะครับหากว่าชื่นชอบจะได้กะจัดเลยนะครับเด้อชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมคือผมว่านะครับเพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลข จะคิดคิดค้นมาจากสถิติย้อนหลัง นะครับยิงยีใส่บางเที่ยวที่เกิดโอ้ยโดดซับต่อกับมีพี่น้องผมก็เคยเจอขึ้นกันเนี่ย เพิ่นคำนวณมาเขาดีดีอาจารย์เพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นให้เบิ่งย้อนหลังโอ้คักนะครับ คักแน่เมื่อผมก็เลยว่าบ้าเอาเอาน้ำเพิ่นคักกันนะงวดนี้เพิ่นก็ให้บ่หลายตู้เนาะให้บ่หลายชุดอ่าคือจังอาจารย์ มะยมแดงนี่ละเพิ่นก็บ่ได้หลายชุดเด้พี่น้องมาทีเดียวแล้วก็จบนะครับบ่ได้ว่าเปลี่ยนตัวเลขบ่ได้ว่า อ่าคำนวณผิดจังซี่นะเพิ่นก็มาทีเดียวทีเดียวผมก็นำผมก็มักสิหาเอาอาจารย์ที่ว่าลงทีเดียวก็จบนะครับมาเสนอกับพี่กับน้อง อ่าบ่แม่นว่าเกี่ยวความฝันสูงว่าเอ้ยสูมือสูมือก็บ่บ่อยากไหวพี่น้องนะครับอาจารย์เพิ่นไหวอยู่นี่แหละแต่ว่าเฮาบ่ไหวนะพี่น้องเนาะกระเป๋าเฮามันบ่บ่หนักปานใดบาดว่าเนาะ <laughs> โอ้ยนะพี่น้องอีหลีเด้มีหลายคู่หลายคนหลายหม่องหลายทีเด้อ่าฝันตั้งแต่คืนที่แรกจนว่า ขึ้นลอตเตอรี่เพิ่นประกาศผลนะครับโอ้ยจะดอกจะเสียตังค์มาใส่มาจัดกระกระดอนนะครับใบนึงก็บ่น้อยบาทเด้พี่น้องลอตเตอรี่อ่าสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ อ่ามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับสำหรับมะยมแดงนำโชคนะครับเด้อ มะยมแดงนำโชคนะครับมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้เผื่อว่า เผื่อว่าสิ บ่ได้พลาดนะครับจาก บ่ได้พลาดจาก อันนั้นนะพี่น้องเนาะอ่า วันวันที่สิบหกกรกฎาคมมันบ่เห็นวันที่พี่น้องเอาบ่เปลี่ยนพี่น้องเนาะเอาแต่ตัวเลขเนาะอ่าก็ถือว่าวันที่สิบหกกันละนะเพราะว่าดูให้ดูรอบสองแล้วนะครับ วิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์นะครับวิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์เด่นมาที่เก้านะครับเด่นเก้าสุดๆนะครับอาจารย์เพิ่นจัดชุดให้ที่เจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้าและก็ศูนย์เก้านะครับ อ่าสามตัวมาที่ห้าศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้านะครับนี่คือแนวทางของมะยมแดงนำโชคนะครับแนวทางของมะยมแดงนำโชคอ่าชอบกระจัดกระจายกระพานเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเฮาอ่าบ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับการพนันอ่าถือว่าเป็นอบายมุขพี่น้องนะครับก็บ่ควรนะครับบ่ควร บ่ควรนะครับไม่ควรที่จะเล่นการพนันทางนี้ทางนั้นก็ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับอ่าเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับเด้ออ่า อ่าเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแบ่งปันกันสุงวดสุงวดนะครับอ่าถือผิดกับบ่ว่ากันนะครับแต่ว่าที่แอดมานำมาลงนี่ก็ค่อนข้างสิเขาดูเขาบ่อยนะครับอาจารย์แต่ละอาจารย์นะครับ อ่า เอาเดี๋ยว คลิปหน้าสิเป็นอาจารย์ใดนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นของมะยมแดงนำโชคกับทางช่องเฮาก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่พี่น้อง เข้ามาใหม่นะเป็นดูดูเป็นเบื้องเป็นรอบสุดท้ายนะครับเด้อ อ่าเมื่อปะละ นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอีพ่ออีแม่ผู้เข้ามาใหม่หรือว่า เพื่อนๆเฮานะครับผู้ชอบ แนวทางนะครับก็ กดติดตามไปหรือว่ากดแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ วิ่งไปที่เก้ากับศูนย์นะครับเด่นไปที่เก้ามะยมแดงนำโชคนะครับเกตเก้า สอง เก้านะครับสาม เก้า ห้า เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้า สามตัวห้า ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้านะครับพี่น้องงวดปีนี้มันทั้งปีบ่พี่น้องศูนย์เก้าสิมาเกือบทั้งปีนะครับเอาลองลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณนะครับแอดมะยมแดงนำโชคนะครับลาขอขอบจะเป็นเจ้าของข้อมูลเนาะแอดมะยมแดงนำโชคเจ้าของข้อมูลขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ